คนไม่กินหมูกระทะอยู่ข้างนอก Enjoy eating ทำไมแบบว่าเราไม่พาลูกไปท่องไปเที่ยวแบบ ที่แบบมันที่มันดังๆบ้างอะไรเราไม่มีตังค์หรอเต้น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 
Samen, hè? Ja, het samen.
ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักต่างอากาศหมดเลยนะคะ
Allee, ook geen want weet niet dat je vol met
สามีพาฉันมาดูนกค่ะทุกคน ยังมาเห็นนกจักโตเลย สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ของการมาพักผ่อนวันนี้ ฝนตกค่ะทุกคนออกบ้านไม่ได้ทำไงทีนี้ อืม อืมป๊าป๊า ป๊าป๊าเล่นเกมนะคะ ตอนนี้
Nee, film.
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อทำคลิปวิดีโอ อืม เด็กๆก็ระบายสีนะคะอืม
Mama,
ไหน อ๋อ พี่เอมิลี่ไหนดูสิ
ik ga de regenbosje.
อ๋อ อ๋อ หนูระบายเองเหรอสวยมากค่ะ
Ja.
อันนี้น้องฟิน
Maar Philip hier iets getekend, hè?
ว้า ว สวยมาก สวยค่ะ โต๊ะทำไง ตื้อจะไปทำความสะอาดห้องต่อนะคะ
Ik moet
ตรงนี้ เพราะว่าที่นี่ เอ่อ ที่นี่แม่บ้านเขามาทำความสะอาดให้แค่ครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะมาทำความสะอาดสลัดเตียงสลัดอะไรออกมา เพราะว่าเอมิลี่นะคะ กับน้องฟินแพ้ฝุ่นนะ แม่บ้านจะมาทำความสะอาดแค่ครั้งเดียวนะคะ จะไม่เหมือนโรงแรมก็คือถ้าโรงแรมเนาะเขาก็จะมาทำความสะอาดให้ทุกวันใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ก็คือเราต้องทำเองทุกอย่าง ที่เราเช็คเอาท์นะคะ เราก็จะผ้าปูพวกนี้เราก็ต้องดึงออกมาให้ หมดแล้วก็เอามากองไว้ที่เดียว
Maar nu heb je
แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ พวกจงจานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องล้างแล้วก็เก็บไว้เข้าที่เดิมหมดเลย แค่นี้ค่ะ ก็เช็คเอาท์ได้แล้ว
Oeh, zo.
Ja, maar de, zo hè. Ik, ik kan wel niet schrijven. Ik, zo. Ik.
มาทำอะไรคะ
We zijn allemaal tekeningen.
อ๋อโอเค
Kijk, maar kijk.
อ่า แม่ปูเตียงเสร็จแล้วนะคะตะแดน เลิศจริงๆ ปูเตียงได้เนียบกว่าที่ทางรีสอร์ทอีก <laughs> อ้าว
Mama, mag ik cherry?
อ่ะ มันไม่มีเชอรี่กินด้วยกัน
Nee.
กินด้วยกันนะ ไม่มีก็ไม่กินเอาให้น้องกินคนเดียว
Nee.
เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาผ้าไปซักนะคะ นี่ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหรียญเอาไว้ใส่ใน
Oh.
wash machine นะเครื่องซักผ้า
Ja, denk het. Oh my.
อืม
Oh, alsjeblieft.
Allee, geef maar, wacht hè. Maar zo groot? Doe dat in klein stukjes, hè. Klein stukjes doen, Finn. Nee.
Zo'n
Geef maar aan het eentje.
bienen.
Oei, daartussen. Allee, goeie nog. Of hier op de mat, hier op de mat.
Oké dan. Hè? Dit is binnenveilig.
Oei, ze lust het niet. Die lust dat niet.
อะ
Allee, oké, genoeg, want weet niet dat je vol met...
มันกิน มันกินเดี๋ยวแม่จะเอาให้แม่จะเอาให้เอาเอ็นเชอร์ก็
Ik weet dat niet.
Oh my
Nee, dat is niet lekker.
มัน
Ze moeten het niet hebben.
ไม่ได้ไป ถือถือร่มถือร่มอ่ะถือ
god.
ไป
Ik wil elfen.
ไปทางนู้นไปทางนู้นไป ไป แล้วเราเดินไปทางนู้นลูกไป บ้านเราตรงนี้นะคะ <laughs> ตรงนั้นเป็นเทือกเขา เทือกเขา เทือกเขาที่ว่าตรงข้ามไปเป็นทะเลอะค่ะ
Wat staat er op hier?
ทำดีๆ
Hier,
อย่าบาเวก
mama.
อย่าบาเวก
Mama, ik had gisteren in de speeltuin hier, ik heb hier foto
อ่า เออ
hier in de grond.
อืมอ่ะหลบก่อนหลบก่อน อ่ะฮัลโหลโอ้ย <laughs> เพื่อนพี่เอมมารี <laughs> เห็นกันตอนไหนทักทายทุกครั้งเลย
Mama, zelf.
<laughs> อะไรนะ
Zelf.
อ๋อชะแลบชะแลบคืออะไร หอยเปลือกหอยเหรอ
Crayon. Papa, hierboven is de zee.
Ja, dat is waar.
ตรงไหน อันไหน
Hierboven.
ข้างบนฟันข้างบนเป็นภูเขาหรืออ้อเป็นทะเล อ่า น้องฟินบอกว่าตรงนู้นนะคะ ข้ามไปตรงนู้นเป็นภูเขา เอ้ย เป็นทะเล เออ แม่พูดผิด มันเป็นภูเขา แต่ข้ามไปมันเป็นทะเล เออ ฉันพูดถูกละมาม่าพูดถูกไหมน้องฟิน คุด <laughs> ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักต่างอากาศหมดเลยนะคะ ปล่อยให้คนเช่า เพราะว่ามันติดทะเลเลยด้านหลังเป็นภูเขา เป็นทะเล เออ ไม่ใช่เป็นภูเขา ตรงนู้นเห็นไหมคะ เขียวๆตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูผีเสื้อดูนกกันนะคะ เข้าป่าดูนกเห็นไหมคะ ส่องนกกัน มีนกคูกด้วย นกเยอะเลย ใครเห็นโกโก้ก่อนคนนั้นได้คาโดเชอร์กับแม่ ดีไหมน้องฟิน
Oké.
เออ น้องฟินจะ หานกคูก
Mama, ik heb je verkijker.
เออ หา ส่องดูสิ
Ik ga
<laughs>
tussen in de boom. Het was juist, er juist al vliegen in een boom.
ไหน ไหน ไหนไหนไหน
Tussen in een boom. Ik heb ook gezien. Ik heb dat ook gezien.
ไหนเห็นอะไรเห็นอะไร
Ik heb dat ook gezien. Een vogel.
เดี๋ยวเห็นอะไร เห็นอะไร
Ja, het is zoals een vlinder of een vogel. Was er juist hier
อ๋อ
van een boom. En dat was vlucht tussen een boom ergens.
อ๋อ อ๋อ พี่เอมิลี่บอกว่าเห็น ผีเสื้อบินเข้าไปหรือว่า
Mama, ik heb dat ook gezien. Mama, ik heb dat ook gezien.
อ๋อน้อง ฟินน้องฟินก็เห็น
Maar ik heb dat wel eerst gezien.
เออ แต่มาม่าไม่เห็น
Nee.
อ่าอ่าพี่เอมิลี่บอกว่าเห็นผีเสื้อหรือนกนี่แหละบินเข้าไปตรงเนี้ยอุ้ยเอมิลี่ดูหนอนเต็มเลยอะดูดิ ดูดิ ดูดิ
โอ้โห โอ้ยเยอะมากเลย
โอ้โหดูดิ ดูดิ ดูดิ ดูดิ
Hier is nog eentje.
โอ้โห ข้างล่างก็มีอีกตัวหนึ่งนี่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 
Een klein babytje, dan twee in dat blad,
ไหนไหน
drie en dan vier.
โอ้ย เยอะเยอะเลยดูดิ
Dat babytje is in de tak aan het hangen.
โอ้โหโอ้โหมีเอามีตัวเล็กๆด้วย ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นี่
En dat, hier nog eentje.
นี่
Kijk, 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 hier.
ไหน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 
Eronder, onder.
อ๋อ มีอีก มีอีกอ้อย
Maar het is wel veel, hè?
เยอะเนาะว้ายขนลุก บังดูสามีพาฉันมาดูนกค่ะทุกคน ยังมาเห็นนกจักโตเลย เออ
ใส่เข้าไป เออพี่เอมลี่ชอบกินมาม่านะคะปาร์ตี้หมูกะทะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก ได้เจอได้ได้กินของโปรดวันนี้เนาะ
Oh, wow.
ต้องกินผักเยอะๆนะ
Mm, broccoli.
อือหือ
Mm.
อ่ะน้องฟิน
ดูคนไม่กินหมูกระทะอยู่ข้างนอก นั่งพัดวีอยู่นั่นนะ
กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินขนมลูก คือมีหลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเวลาเรามาเที่ยวกันเนี่ยทำไมเราไม่ไปกินร้านอาหารร้านอาหารทำไมเราทำแต่กับข้าวกิน จริงๆเราก็ไปกันอยู่นะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้เอามาลงเป็น story เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ทำกับข้าวเนี่ยก็คือว่ามันถูกปากเรื่องของเรื่องเนาะใช่ไหมพี่เอมลี่ แล้วลูกก็ชอบกินด้วยอาหารไทยอย่างพี่เอมิลี่กับน้องฟินเนี่ยติดอาหารไทยมาก
Mhm. Mm.
ดังนั้นก็เลยแบบ
Oh nee, dat is politie
ต้องทำ อาหารไทยให้เขากินที่นี่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถูก ทำไมแบบว่าเราไม่พาลูกไปท่องไปเที่ยวแบบ ที่แบบมันที่มัน ดังๆบ้างอะไรเราไม่มีตังค์หรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่มีตังค์นั่นแหละ
Het gaat nog, hè? Ja, het gaat. Oh.
เราก็อยากพาลูกไปอย่างเช่นพวกหอไอเฟล
Ik zei stop. Stop, stop,
พวกปารีสไปอะไรอิตาลีอะไรอย่างงี้เหมือนกันเนาะ
oh. Ja.
น้องฟินเงียบๆหน่อยลูกเอมิลี่
Broccoli.
เงียบๆอยากพาไป เหมือนกัน
Ik wil het ijsje.
แต่ว่าเด็กอะค่ะ คือวัยแค่เนี้ยคือปุ๊กว่าเขายังไม่ได้เหมาะกับการที่จะพา เขาไปแบบไปเดินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
Kun jij ook eentje van mij hebben?
เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวที่แบบว่า tourist เขาไปเที่ยวกัน แม่มองว่ามันมันอันตรายสำหรับลูกค่ะ อีกอย่างแม่ก็คิดว่าเด็กๆเขาคงไม่ชอบแบบ ไปเที่ยวที่แบบเป็น tourist เนาะ เพราะว่าถ้าเราไปแบบถ้าไปสถานที่ที่ tourist คือมันจะต้องเดินเดินเดินมาก เพราะแต่ละจุดที่แบบว่าจุดที่สำคัญอย่างเงี้ย
Broccoli en
<laughs> อะไรลูก
kip.
<laughs> จุดที่สำคัญอย่างเงี้ย จุดต่างๆเราต้องเดินค่ะ
Maar ik wil nog eten.
เดินเดินเดิน
Ik wil nog eten.
คือ น้องฟินเงียบๆ เออ คือแม่ก็มีประสบการณ์มาแล้ว ก่อนที่จะมีน้องเอมิลี่น้องฟินนี่คือไปปารีสแล้ว สถานที่สำคัญอย่างเช่นหอไอเฟล อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์คือมันอยู่ไกลกันมาก ดังนั้นเที่ยวที่แบบนี้นี่แหละ เด็กเขาชอบ เวลาเขาโตอีกนิดให้เขาโตอีกนิดหน่อยเราค่อยไปเที่ยวที่แบบว่าเขาสามารถเดินได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย อืม ดังนั้นแม่ก็เลยชอบพาไปเที่ยว เที่ยวป่า เที่ยวเขา เที่ยวอะไรที่ธรรมชาติที่มันเหมาะกับเด็กค่ะ นั่นแหละ คือจุดประสงค์ง่ายๆ คือไม่มีอะไร เออ เราก็อยากไปเหมือนกันนะ เที่ยวที่แบบว่า
Broccoli.
ตามความฝันน่ะเนาะ ใครเขาจะอยากมาเที่ยวที่แบบเด็กๆเที่ยวกัน
Nee.
แม่ก็โตแล้วอายุสี่สิบแล้วก็อยากไป
Niet doen, ik ga kiezen.
แต่ว่าถ้าไปแล้วลูกไม่สนุก แม่ก็ไม่ไป เออ แค่นั้นแหละ ง่าย อืม
Yay!
เห็นไหมมาอย่างเงี้ยน้องก็ happy ค่ะ เอมิลี่ชอบไหมมาเที่ยว ชอบไหมคะ
ชอบมากเลย
ชอบมาก แล้วชอบให้หม่าม้าทำกับข้าวอาหารไทยไหมคะ
ชอบมากเลย
ชอบไหม แล้วกินหมูกระทะเนี่ยอร่อยไหม ชอบไหม
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยพูดได้แค่นี้ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวกินก่อน พี่เอมิลี่ enjoy มาก enjoy eating ใช่ไหมคะ ดู enjoy มีความสุข เต้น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  พากะลีนะ <laughs> เห็นไหมเออ ดูดูดูโอ้ อีแป๊ะ
Ik weet het niet te pakken. Ja.
อืมใช้ตะเกียบเก่งจังเลยอ่ะ อืม <laughs> มาดูน้องฟิน โอ้โห กินบรอกโคลีกินเก่งเก่ง ตบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> Enjoy eating <laughs> ไม่สนใจอะไร <laughs> ทำอะไรคะพี่เอมิลี่หืมใส่รองเท้าให้ให้ให้พี่กระต่ายเหรอ เฮ้ย มันของ <laughs> ของกระต่าย เนี่ยกระต่ายเต้นเต้นเต้น
Is dat
อันนี้ของรักของหวงพี่เอมิลี่นะเนี่ยขาดไม่ได้ตัวเนี้ย ขาด ถ้าขาดไปแล้วนอนไม่หลับใช่ไหมฮะ ต้องกอดทุกวันใช่ไหม
Ja. Ja, ze moet altijd hier opslapen, omdat ze vader gaat tussen slapen.
อื ม อืม โอเค เอมิลี่ เรากินหมูกระทะแล้วเนาะใช่ไหม
Baby ook, hè? Baby heeft honger.
เมื่อกี้ baby เพิ่งกินนมแม่ไปเมื่อกี้เองอ่านะ
Ah.
เอา baby ไปนอนแล้วเราก็มา bye bye ทุกคนเร็ว
Bye bye.
อ่าคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กินอิ่มนอนหลับเนาะ อืม ตอบข้อสงสัยหลายๆคนแล้วนะคะ ก็คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ bye bye บ๊ายบา
Bye bye.
ย บ๊ายบาย <laughs>